สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 459 นะคะ 459 รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะไลน์มาสั่งได้ที่ไลน์ ID นี้เท่านั้นนะคะ เป็นตัวแอดค่ะ แล้วก็ VIPA วิภานะคะ หรือโทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะห่างหายไปนานไม่ได้หายไปไหนค่ะน่าฟังเสียงน่าจะรู้ค่ะ ป่วยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็เกรงใจลูกค้ามากๆคุณแม่ค่ะ เพราะว่าโทรมาแล้วสินค้าหมดไปหลายรหัสแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยลุกขึ้นมาลงของให้ใหม่นะคะ แต่วันนี้จะลงของ2รุ่นค่ะ ก็วันนี้จะลงเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงใหม่จะเป็นทรง A ค่ะ แล้วก็อีกรหัสหนึ่งเนาะจะเป็นลินินค่ะ ก็เดี๋ยวรับชมรหัสนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือ 459 ต้องบอกว่าสีรุ่นนี้มันออกมาน่ารักมากๆ มันเป็นโทนพาสเทลซึ่งมีสีใหม่หลายสีมากเลย แล้วก็เป็นทรงใหม่ค่ะ รหัส 459 ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบกันเลยนะคะ ตัวนี้คอจะเป็นคอกลมค่ะเดี๋ยวต้องเอาไม้ออกนะ คอจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ เวลาใส่จริงๆแล้วอะก็มีกระดุมหลังให้ แต่ว่าถ้าใคร ไม่ได้แบบว่าติดทำผมอะไรมาค่ะ ก็สวมหัวดันลงมาได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครใส่ไม่ได้เนาะ อาจจะทำผมมากลัวผมยุ่งก็แกะกระดุมหลังออกนะคะคุณแม่แล้วก็สวมหัวได้สะดวกเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับแขนสั้นนะคะ ซึ่งเป็นแขนสั้นแบบนี้ ความยาวก็สั้นกำลังดีนะ คือมันไม่ได้สั้นแบบสั้นเต่อเกินไป หรือไม่ได้ยาวเกินไปนะคะ อันนี้สั้นสวยกำลังดีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นทรงใหม่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเสื้อผ้าฝ้ายเราคือจะเป็นแบบว่าทรงตรงลงมาแล้วคือสะโพกเนี่ยจะใหญ่กว่าอกประมาณนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้คือเป็นสะโพกแบบฟรีเลยค่ะ แล้วคือเนี่ยค่ะมันเป็นทรง A นะคะ น้องคือมาพร้อมแบบทรง A แบบนี้ นี่เลยเป็นทรง A นะคะ ปกติเสื้อที่ได้รับกันไปค่ะ ส่วนมากคือจะแบบอกเท่าไหร่ก็คือสะโพกจะมากกว่าอกนิดนึง ก็คือจะเป็นทรงสอบแบบนี้เนาะหลายคนอาจจะใส่แล้วก็บางคนเนี่ยมีช่วงหน้าท้องมีสะโพกนะคะ ใส่แล้วเวลาทำกิจกรรมอาจจะแน่นจะคับจะตึงเนาะ แต่ตัวนี้สบายแน่นอนค่ะ นี่จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบใส่เสื้อสบายๆทรงปล่อยๆนะนั่งลุกอะไรสะดวกสบายแน่นอน จะนั่งเก้าอี้จะนั่งพื้นไม่ติดไม่คับเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นทรงแบบนี้ทรงสบายเนาะ นี่อ้วนผอมก็คือตัวนี้เลยได้หมดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น free size นะคะ อกเสื้อวัดช่วงนี้นะ รักแร้ซ้ายไปรักแร้ขวานะคะ ช่วงนี้ได้ 44 นิ้วนะคะ อกเสื้อ 44 นิ้ว อกจริงไม่เกิน 42 43 ตัวนี้ใส่ได้นะคะ อกเสื้อตัวนี้มีไซส์เดียวนะ เป็น free size 44 นิ้ว แต่คือสะโพกคือฟรีเลยค่ะตัวนี้นะคะ ความยาวเสื้อค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าทำมาเป็นทรงเอมนะคะ น้องจะค่อนข้างแบบว่าทรงแบบเป็นเหมือนตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนาะ เป็นเอแบบนี้นะคะ ไม่ตัวนี้ไม่ได้ยาวมาก ตัวนี้ประมาณคุมขอบกางเกงกระโปรงนะคะ แต่ก็คือความยาว 22.5 ความยาววัดช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะ คุณแม่ขาได้ 22.5 นะถ้ามันยาวกว่านี้มันจะดูไม่น่ารักนะคะอ่ะตัวนี้นะคะนี่คือทรงขาวอันนี้ด้านหน้านะคะและนี่คือด้านหลังนะคะซึ่งด้านหน้าค่ะเราก็คือจะมีงานปักตกแต่งมาให้นะคะลายนี้เดี๋ยวให้ดูในตัวน้ำส้มก่อนนะคะนี่ลายน้องจะเป็นลายนี้ซึ่งขนาดดอกเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าดอกเขาคือใหญ่อยู่นะคือเนี่ยแทบจะทั้งตัวทั้งชิ้นหน้าเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นลายคล้ายๆกับลายดอกหญ้าอะไรประมาณนั้นนะคะมันเลยดูไม่รกแล้วก็ดูไม่แบบไม่เลอะเทอะเต็มไปหมดนะคะมันดูมาแบบน้อยแต่มากเรียบๆแต่ดูดีอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยคือตั้งแต่แบบช่วงอกมาเลยนะจนแทบจะสุดชายเสื้อเลยค่ะนี่ปักให้แบบเต็มๆเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราส้มให้ดูชัดๆดีกว่า อันนี้คือลายเขาค่ะเหมือนลายดอกหญ้านะคะก็คือมีกิ่งมีก้านมีใบเนาะแล้วก็มีดอกค่ะซึ่งสีเขาจะเหมือนกันทุกตัวนะคะดอกก็คือจะเป็นดอกนี้ แล้วก็มีน้องผึ้งด้วยอันนี้คือรายละเอียดงานนะคะมันดูไม่รกค่ะมันดูไม่เยอะเกินไม่รกเกินมันดูแบบมองแล้วสบายตาค่ะนี่นะคะเมื่ออยู่กับสีเขียวสวยมากนะคะทีนี้สีค่ะคุณแม่ค่ะรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมีสีใหม่ด้วยนะก็คือสีแรกเลยสีที่ใส่มาเปิดคลิปนะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวเป็นเขียวแบบอ่อนๆเหมือนเขียวหยกนะคะเหมือนเสื้อลูกไม้ที่เวลาสั่งเขียวหยกคือสีนี้เลยนะคะเขาจะไม่ใช่เขียวเปลือกข้าวโพดไม่ใช่เขียวแบบก้านมะลิไม่ใช่ทำนองนั้นเลย อันนี้เป็นเขียวหยกนะคะอันนี้โทนประมาณนั้นเลยสีสวยแล้วคือมันเหมาะกับลายด้วยนะคะลายมันเป็นแบบดอกหญ้าเนาะและอันนี้คือเขียวหยกเหมาะมากนี่ค่ะสีแรกนะคะถ้าชอบตัวนี้สั่งรหัส459แล้วก็ตามด้วยเขียวหยกนะคะสีต่อมาเห็นไปแล้วตัวนี้จะเป็นสีครามค่ะอันนี้จะเป็นสีครามนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยนะคะสีนี้เป็นสีเบจค่ะ โอ้โหแล้วคือละมุนมากลายแบบดอกหญ้าเนาะดูสบายตากับพื้นเสื้อสีเบจนี่นะคะอันนี้คือสีเบจนะคะ และ2อันนี้คืออีกอันนึงที่บอกว่าเป็นสีใหม่นั่นก็คือสีส้มน้องจะเป็นสีส้มพาสเทลอ่อนๆอันนี้คือสีใหม่เลยคล้ายๆกับสีแครอทแต่ว่ามันเป็นแครอทที่แบบอ่อนมากๆค่ะอันนี้สีนั้นเลยสีเหมือน baby แครอทเลยน่ารักมากสองสีนี้เป็นสีใหม่นะคะสีเขียวหยกกับสีแครอทอ่อนน่ารักทั้งคู่เลยนะคะแล้วคือมันเหมาะกับลายด้วยคุณแม่ดูสิน่ารักเนาะนะคะอันนี้แล้วก็สีสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นชมพูโทนชมพูปูนนะคะเป็นชมพูที่มันไม่ได้หวานมากนะคะแล้วก็ไม่ได้มืดมากเป็นชมพูกำลังดีเนี่ยค่ะใส่กับผิวแล้วคือสวยอันนี้คือชมพูปูนมีทั้งหมด5สีตามนี้นะคะสีใหม่ก็คือให้ดูไปแล้วจะเป็นเขียวตัวนี้กับสีแครอทอ่อนนะคะน่ารักมากอันนี้นะคะไซส์เป็น free size อกเสื้อ44เนาะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่770 บาทนะคะทำราคาน่ารักมาให้ไม่ได้แรงเลยนะคะโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีเลยค่ะถึงหน้าบ้านไปเลยนะคะไม่ต้องออกมาช้อปปิ้งเลยช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวจะเจอฝุ่นแล้วก็ป่วยแบบน้ำส้มนะคะ 770 บาทโอนชำระจัดส่งฟรีไปถึงหน้าบ้านคุณแม่เลยนะคะแต่ถ้าเก็บปลายทางเรามีบริการเก็บปลายทางค่ะขออนุญาตบวกค่าเก็บปลายทาง50 บาทนะคะและชิ้นต่อไปในการสั่งครั้งเดียวกันคือบวกชิ้นละ10 บาท10 บาทนะคะก็นี่เลยน้ำส้มส่งไปให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะไม่ต้องออกไปเจออากาศร้อนไม่ต้องเจอฝุ่นเยอะๆนะคะจะได้เดี๋ยวนี้ได้เสื้อสวยๆไปเลยนะคะโอนชำระส่งฟรีไปค่ะ770 บาทเท่านั้นลายสีนี้และลายนี้คือน่ารักมากนี่ค่ะจากงานจะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะตัวนี้จะเป็นฝ้ายผสมคอตตอนนะคะก็เอาไว้ใส่สบายๆหน้าร้อนค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก4สีให้เลือกนะคะ รหัส 459 นะคะตัวนี้จะเป็นสีครามนะคะเป็นสีครามแต่ก็คือไม่ได้เข้มมากขนาดกลมนะคะแต่ก็แบบว่าไม่ได้อ่อนมากนะส้มก็เลยเลือกคำว่าครามเนาะสีจะประมาณนี้นะคะคุณแม่อันนี้จะเป็นสีโทนเย็นที่มันดูสบายตาเนาะถ้าใครอยากได้ที่มันสีที่มันใส่แล้วเย็นตาสบายตาก็แนะนำเป็นสีนี้เลยนะคะสีครามเลยเดี๋ยวส้มจะยืนให้ดูนะคะเมื่อเป็นพื้นสีครามแล้วดอกเป็นดอกหญ้าสีนี้นะคะอันนี้มันมีสีขาวเนาะแล้วก็มีสีแดงนะคะเวลามองแล้วก็ดูเย็นตาสบายตาแบบนี้นะคะซึ่งสีนี้เนี่ยใส่กับกางเกงได้ง่ายด้วยนะคะผ้าตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะคะอันนี้คือเป็นคนน้ำส้มเป็นคนรีดก่อนที่จะมาถ่ายเองเนาะมันแบบว่าแค่ทับๆก็เรียบแล้วนะคะดูแลรักษาง่ายจริงๆสำหรับผ้าฝ้ายผสมคอตตอนแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะและตัวนี้ที่ดีงามมากก็คือสะโพกเขาจะฟรีมากใหญ่มากแบบนี้ค่ะก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้อยากได้แบบทรงใหญ่มันกลัวว่ามันใหญ่แล้วมันจะดูอ้วนไหมน้ำส้มอกจริง33ค่ะแล้วก็นี่กำลังใส่เสื้อ44ในการรีวิวนะมันก็แบบมันจะรูไปตามตัวเราเนาะส่วนตรงบริเวณตรงนี้ค่ะเนี่ยทั้งๆที่เวลากางออกมามันใหญ่ใช่ไหมคะแต่พอปล่อยแล้วอ่ะมันก็แบบหุบเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นเวลาทำกิจกรรมเวลานั่งอะไรมันสบายค่ะสำหรับทรงนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะ ก็ถ้าชอบตัวนี้ค่ะรหัส 459 สีครามนะคะเดี๋ยวเหลืออีก3สีค่ะ รหัส 459 ค่ะสีที่กำลังใส่อยู่นี้เป็นสีเบจนะคะตัวนี้จะเป็นสีเบจนะคะเป็นสีที่ต้องบอกว่าทุกเฉดผิวใส่สีนี้ได้นะคะสีขาวใส่ได้สีผิวอมเหลืองใส่ได้นะคะสีผิวคล้ำหน่อยใส่ได้นะคะเขาจะไม่ได้ดูแบบสว่างโพลนเกินไปมันจะมีความนัวๆระบุนละมุนนะคะสำหรับสีนี้แล้วก็คือใส่ง่ายแมทง่ายกับแท็กกางเกงทุกเฉดทุกกางเกงทุกตัวเลยนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะแล้วก็คือสีเบจคุณแม่ขากับลายดอกนี้มันช่างเข้ากันจริงๆเลยนะคะชอบไหมถ้าชอบสั่งรหัส 459 ได้นะคะตัวนี้ใส่สบายๆนะคะเก็บไว้ใส่สบายๆช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะก็ใส่ได้ทุกหน้าแหละความจริงนะคะตัวนี้ รหัส 459 นะ ราคาแค่ 770 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องออกไปเดินหาที่ไหนให้มันเจอความร้อนเจอฝุ่นเลยนะคะ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ รหัส 459 นะคะ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายผสมคอตตอนนะคะ ไซส์เป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้ว มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ พิเศษของตัวนี้คือสะโพกค่ะ จะแบบว่าจะกว้างเป็นทรง A ออกบานออกแบบนี้นะคะ ใส่สะดวกสบายไม่ติดพุงเวลานั่งเวลาอะไรสะดวกแน่นอนนะคะ ตัวนี้และสีที่กำลังใส่อยู่นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูปูนค่ะ เป็นชมพูปูนนะคะ สวยมากเวลาใส่แล้วคือมันดูหวานแบบว่าหวานกำลังดีมันไม่ได้หวานแบบแบ๊วแบบเด็กเนาะแล้วมันก็ไม่ได้เข้มเกินนะคะ มันไม่ใช่แบบสีแรงๆมืดๆเข้มๆไม่นะ สีอ่อนกำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะสีชมพูนะคะ เป็นชมพูปูนค่ะ ก็รหัสนี้ 459 จะมี 5 สีนะ คุณแม่มันสวยทุกสีเลยนะคะ ที่สำคัญราคาดีมาก ราคาอยู่ที่ 770 บาทเท่านั้นเนาะ จะส่งฟรีไปเลยค่ะ เรามีบริการเก็บปลายทางนะคะ แต่ว่าเก็บปลายทางขอบวก 50 บาทค่ะ ตัวต่อไปในครั้งเดียวกันนะ บวกตัวละ 10 บาทค่ะ อันนี้สีชมพูปูนค่ะ นี่สวยไหม คลิปนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยได้ยินนะคะ ป่วยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะลงของ 2 รุ่นเนาะ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นลินินนะคะ ก็ถ้าถูกใจตัวนี้สั่ง 459 ได้เลยค่ะ 459 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มอ่อนค่ะ เป็นเฉดประมาณเหมือนคล้ายๆกับสีแครอทนะคะ ก็เป็นอีกเฉดหนึ่งที่เป็นเฉดสีใหม่ค่ะ ปกติส้มที่เราทำจะเป็นคล้ายๆแบบส้มชาไทยบ้างอะไรบ้างที่มันจะดูเข้มกว่านี้ส้มอิฐเนาะ อันนี้มันจะเป็นส้มอ่อนๆค่ะ นี่เลยสีน้องเขานะคะ สีเหมือนสีแครอทแต่ว่ามันไม่ได้เข้มขนาดเป็นผิวแครอทจริงๆนะคะคุณแม่คะเขาเป็นสีแบบว่าสีส้มอ่อนๆแต่เฉดอะคล้ายๆสีแครอทเลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้คือสีใหม่ สีนี้ทุกคนน่าจะยังไม่เคยมีแน่นอนเลยค่ะ ก็ถ้าใครเบื่อสีปกติแล้วนะคะ ก็อยากได้สีใหม่แนะนำสีนี้เลย แนะนำสีนี้เลยนะคะ สีส้มแครอทค่ะ อันนี้เดี๋ยวยืนดูให้ดูลายเนาะ ลายดอกหญ้านะคะ แล้วก็พื้นสีส้มนะคะ ออกมาก็จะน่ารักประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหมาะกับช่วงหน้าร้อนด้วยเนาะ summer ค่ะ ก็ใส่สีสดใสเข้าไว้นะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ รหัส 459 นะคะ เรามีทั้งหมด 5 สี น้ำส้มใส่ให้ดูครบทั้ง 5 สีแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ อกเสื้อเนี่ย 44 ขอคนอกจริงไม่เกิน 42 หรือ 43 ตัวนี้ยังใส่ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าตัวเล็กไม่ต้องกังวลไป น้ำส้มก็อกจริงแค่ 33 เหมือนกัน และช่วงนี้อาจจะยิ่งผอมหนักเลยค่ะเพราะป่วยบ่อยนะคะ มันจะรูปไปตามตัวเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือไอ้เสื้อตรงส่วนที่มันแบบว่ากลางๆออกนะคะ ที่บอกว่าเป็นทรง A ค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าใส่แล้วหูมันจะดูตัวใหญ่ไหมเนี่ยค่ะ มันจะแบบ มันจะรูปไปตามตัวเราแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ตัวนี้นะคะ จริงๆถ้าไม่ได้รีดมีสันนะคะ ถ้ารีดจะแบบกลมๆเนาะ มันก็จะแบบไม่กลางขนาดนี้ด้วย มันก็คือจะรูดลงมาหมดเลยนะคะ ก็มันจะตามตัวเราไซส์เราเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ จดรหัสไว้ด้วยนะ ตัวนี้รหัส 459 ค่ะ และตามด้วยสีได้เลย สีใหม่จะมี 2 เฉดนะคะ เป็นเขียวหยกค่ะ แล้วก็สีส้มแครอทสีนี้นะคะ แล้วก็สีที่ขายดีตลอดกาลชมพูปูนนะคะ สีเบจค่ะ อีกสีหนึ่งสีที่ใส่แล้วสบายตาก็จะเป็นสีครามค่ะ 770 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ